Good day say hi ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nong Tlee อีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมากับการรีวิวค่าพลังนักเตะทั้ง สิบเอ็ด คนในแพ็ค Player of the Week Worldwide ของเดือนมกราคมวันที่ สามสิบ แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าในแพ็คมีใครมั่ง เริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับคีเลียน เอ็มบัปเป้เข้ามาอีกแล้วนะครับผม ตัวต่อมาครับริคาโด แคลิฟิออรี่นะครับผม ตัวต่อมาครับตัวที่สามซานโด โตนาลีนะครับผม ตัวที่สี่ครับโจชัว คิมมิดตัวที่ห้าครับผมเลาตาโล มาติเนส ตัวที่หกครับเอเดสัน มอเรสครับผม ตัวที่เจ็ดครับเฟอร์มิน โลเปส ตัวที่แปดครับแมกเนสอากิลิอากิโลชีนะครับผม ตัวที่เก้าครับผมดอนโก อัลตาล่าครับผมอัลตาล่านะครับผม ตัวที่สิบครับผมกรูสติลนะครับผม ตัวสุดท้ายครับตัวที่สิบเอ็ด สตาร์สตาฮินจา พาโวพาโลวิชนะครับผม สามตัวสุดท้ายผมขออภัยจริงๆครับสี่ตัวสุดท้ายนี้อ่านชื่อยากจริงๆครับอ่านชื่อผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าทั้งสิบเอ็ดตัวก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูค่าพลังแต่ละคนว่าเป็นยังไงกันเลยไปกันเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยครับผมเป็นทางด้านของเอเดสัน มอริสนะครับผมมาในตำแหน่ง Offensive Goalkeeper หรือ Attacking Goalkeeper นั่นเองครับมาพร้อมกับเมด boost Passing บวกสามครับผม ค่าพลังจะ max อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับค่าพลังที่แตะเก้าสิบของเอเดสันนะครับจะมีทั้งหมดสี่ค่าพลังครับก็คือค่าพลัง Lofted Pass นะครับการเปิดบอลค่าพลังการยืนตำแหน่งแล้วก็ค่าพลังปฏิกิริยาการตอบสนองครับแล้วก็ค่าพลัง Kick Power ครับสำหรับเอเดสันร่างนี้นะครับเป็นโกที่สามารถใช้เท้าได้ดีมากๆครับถ้าเทียบกับโกหลายๆตัวถือว่าใช้เท้าดีมากรองมาจากนอยเออร์เลยครับผมแล้วก็มีค่าการเซฟค่าการปัดป้องค่าการจับบอลยืนตำแหน่งการปฏิการตอบสนองปฏิกิริยานะครับผมถือว่าดีมากๆเลยเป็นโกที่ครบเครื่องเช่นกันนะครับสามารถเปิดบอลได้เล่นบอลกับเท้าได้ดีใช้มือได้ดีถือว่าเป็นโกที่สุดยอดมากๆครับและค่าพลังก็จะ max อีกถึงหนึ่งร้อยอีกเลยนะครับผมถือว่าเก่งมากๆครับอ๋อขออภัยครับลืมอธิบายเกี่ยวกับเม็ด boost ไปสำหรับคนที่ไม่เข้าใจก็เม็ด boost นะครับบวกสามก็คือเมื่อฟอร์ม A นะครับเขาจะ boost สามค่าพลังถ้าฟอร์ม B เขาจะ boost สองค่าพลังครับฟอร์ม C เขาจะ boost แค่ค่าพลังเดียวนะครับผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็แค่โกตำแหน่งเดียวครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมาครับเลาตาโร มาติเนสนะครับมาในตำแหน่ง Deep Lying Forward นะครับผม มาพร้อมกับเม็ด boost Shooting บวกสามครับค่าพลัง max อยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งค่าพลังที่แตะเก้าสิบของเขามีสามค่าพลังครับก็คือค่าพลัง การทำเกมรุกค่าพลัง Finishing ค่าพลัง Kick Power ครับสำหรับมาติเนสนะครับเป็นกองหน้าที่ เลี้ยงบอลได้ดีออร่างนี้เลี้ยงบอลได้ดีมากครับมี speed ที่เร็วเตะแรงยิงคมนะครับ ลูกกลางอากาศถือว่าเล่นพอได้ครับแต่อาจจะไม่ได้ดีมาก ถือว่าโดยรวมแล้วมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่ดีโดยรวมมองแล้วไม่ได้แย่เลยครับไม่มีกองหน้าดีๆสามารถเปิดไปใช้กันได้ถือว่าเก่งครับในร่างนี้ยิ่งเป็นร่างนี้ครับเลี้ยงบอลคล่องกว่าร่าง Showtime กว่าร่างไหนๆอีกนะครับผมตำแหน่งที่เขาเล่นได้มีสองตำแหน่งครับคือ ซี เอฟ กับ เอส เอส ได้ค่าพลังแทบจะเท่ากันเป๊ะๆเลยครับผมโดยรวมก็จะมีประมาณนี้ครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมาครับเป็นทางด้านของโจชัวคิมมิดครับผมมาตำแหน่ง full back finisher หรือเป็นแบ็กสายจบสกอร์นั่นเองนะครับค่าพลัง max อยู่ที่ หนึ่งร้อย ไม่มีเม็ด boost นะครับผมค่าพลังที่แตะเก้าสิบของคิมมิดนะครับมีทั้งหมดห้าค่าพลังครับก็คือค่าพลังการเปิดบอลค่าพลังตั้งลูก set piece นะครับค่าพลังเกมรับค่าพลังความดุดัน แล้วก็ค่าพลัง stamina ครับผม ค่าพลังอื่นๆนะครับสำหรับคิมมิด จะมีสำหรับคิมมิดนะครับเป็นแบ็ก ที่สามารถเล่นแบ็กได้เล่นกลางรับได้นะครับผมเล่นกลางธรรมดาได้สามารถเลี้ยงบอลได้คล่องนะครับเปิดบอลได้ดีจบสกอร์ได้นิดหน่อยครับผม kick power จะน้อยไปหน่อยมี speed ถือว่าเร็วอยู่ครับแปดสิบสอง แปดสิบห้าค่าเกมรับนี่ถือว่าแน่นมากๆเลยนี่ขนาดเป็นแบ็กสายจบสกอร์นะครับยังมีค่าเกมรับขนาดนี้ ค่าพลังอื่น balance ดีครับเลี้ยงบอลนี่ไม่ต้องถามครับคล่องหายห่วง stamina เยอะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงไม่เหนื่อยแน่นอนเปิดบอลดีตั้งลูกตั้งเตะยิ่งดีเลยครับสำหรับคิมมิดตำแหน่งที่เขาเล่นได้มีสามตำแหน่งเหมือนที่บอกไปครับก็คือ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ แล้วก็แบ็คขวานี่นะครับได้ค่าพลังเท่ากันเลยโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมาครับเป็นทางด้านของคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมมาในตำแหน่ง Goal Poacher ค่าพลัง max อยู่ที่หนึ่งร้อยสองไม่มีเม็ด boost นะครับ ค่าพลังที่แตะเก้าสิบของเอ็มบัปเป้ครับมีทั้งหมดหกค่าพลังครับผมโดยหลักเป็นค่าพลังการทำเกมรุกค่าพลังการเลี้ยงบอล finishing นะครับ speed ต้น speed ปลายเอ็มบัปเป้ครับไม่ต้องถามถึงเป็นกองหน้าที่มี speed ที่เร็วเลี้ยงบอลได้คล่องจบสกอร์ได้ดีนะครับผมครบเครื่องอยู่แล้วยิ่งเป็นร่างนี้นะครับจบสกอร์ถึงเก้าสิบสองเลย speed ต้น speed ปลายรวมกันเก้าสิบห้าเท่ากันครับการเลี้ยงบอลนี่อยู่ถึงเก้าสิบเอ็ดถือว่าคล่องมากๆครับผมเป็นกองหน้าที่เลี้ยงบอลคล่องจบสกอร์ดีวิ่งเร็ว ส่วนค่าพลังหนึ่งครับจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวก็ปกติครับไม่ใช่ทางถนัดของกองหน้าอยู่แล้ว ลูกกลางอากาศเอ็มบัปเป้ก็ไม่ได้เด่นครับเพราะเขาไม่ใช่กองหน้าที่มีรูปร่างสูงอะไรมากมายเน้นไปทางด้านของกระชากยิงเลี้ยงบอลหาช่องยิงซะมากกว่านะครับตำแหน่งที่เล่นได้มีทั้งหมดห้าตำแหน่งครับก็คือกองหน้าปีกซ้ายปีกขวาปีกซ้ายต่ำปีกขวาต่ำครับผมแต่ค่าพลังที่เท่ากันก็เพียงแค่สามตำแหน่งข้างบนครับคือกองหน้าซ้ายปีกซ้ายปีกขวาครับผมโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมาครับเป็นทางด้านของกูติวนะครับผมมาตำแหน่ง Hole Player เองนะครับค่าพลัง max อยู่ที่เก้าสิบเจ็ดไม่มีเม็ด boost ครับ ค่าพลังที่แตะเก้าสิบของเขาก็ไม่มีเลยนะครับผมมีแค่เฉียดๆอยู่ที่แปดสิบเก้ากับแปดสิบกว่าๆนะครับผมค่าพลังอื่นนะครับการเลี้ยงบอล ถือว่าคล่องครับมีการจ่ายบอลสั้นที่ดีมีค่าจบสกอร์ที่ดีเป็นกองกลางที่จบสกอร์ได้ดีนะครับมี speed ต้น speed ปลายที่เร็ว balance ไม่ได้เยอะมากครับผม stamina ก็ถือว่าน้อยครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าเก่งครับผมแต่ไม่ได้แย่จนเกินไปตำแหน่งที่เขาเล่นได้มีสองตำแหน่งครับก็คือ เอ เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ ได้ค่าพลังบวกลบสองครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมานะครับเป็นทางด้านของซานโดโตนาลีนะครับผมมาในตำแหน่ง Box to Box นั่นเองนะครับค่าพลัง max อยู่ที่ เก้าสิบเก้า มาในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับผมร่างนี้ ค่าพลังที่แตะ เก้าสิบ ของโตนาลีนะครับมี สาม ค่าพลังก็คือค่าพลังการจ่ายบอลสั้น ความดุดัน แล้วก็ stamina ครับผมสำหรับโตนาลีครับเป็นกองกลางที่เลี้ยงบอลได้คล่องนะครับผมมีเกมรับที่แน่น จ่ายบอลได้ดี จบสกอร์ได้นิดหน่อยครับผมแต่ก็ถือว่ายิงได้ครับผมมีช่องแถว สอง สามารถส่องได้หายห่วงครับมีการเลี้ยงบอลที่คล่องอยู่แล้วครับ balance เยอะ ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายก็เยอะครับผมมี speed ต้น speed ปลายที่ถือว่า ให้มาก็ดีสำหรับกองกลางเลยครับเกมรับไม่ต้องถามถึงครับแน่นหายห่วงแต่ค่าพลังหนึ่งครับการเลี้ยงบอลก็คล่องเหมือนที่ได้บอกไปครับจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวนี่เกือบแตะเก้าสิบหมดเลยถือว่าดีมากๆครับตำแหน่งที่โตนาลีเล่นได้มี สองตำแหน่งครับก็คือ ซี เอ็ม เอฟ กับ ดี เอ็ม เอฟ ได้ค่าพลังบวกลบสองครับผมแต่แนะนำให้ยืน ซี เอ็ม เอฟ ครับใส่ในอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเลยโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมาครับเป็นทางด้านของริคาโดคาลิฟิออรี่นะครับผมมาตำแหน่ง Offensive Wing Back หรือ Attacking Fullback นั่นเองนะครับผมค่าพลัง max อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ค่าพลังที่แตะ เก้าสิบ ของคาลาฟิออรี่นะครับมีทั้งหมด สาม ค่าพลังคือค่าพลังเกมรับ ค่าพลัง Tackling ค่าพลัง Stamina สำหรับคาลิฟิออรี่นะครับตั้งเท่าที่ผมจำได้นะครับค่าพลังของเขาหรือการ์ดเก่าๆของเขานะครับจะเป็นทางด้านของเซนเตอร์มากกว่านะครับไม่ได้มาเป็นแบ็คนะครับร่างนี้มาเป็นแบ็คมี speed ที่เร็วครับผมเกมรับแน่น การเปิดบอลก็ตามสไตล์เซนเตอร์ไปยืนแบ็คครับไม่ได้ดีอยู่แล้ว ค่าพลังหนึ่งลูกกลางอากาศถือว่าดีมากๆครับ แปดสิบแปด กับ แปดสิบหก เลย Physical Contact นี่ถือว่าเป็นแบ็คที่ความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายเยอะมากครับ speed ก็ถือว่าพอเร็วอยู่ครับ speed ปลายอยู่ที่ แปดสิบเก้า เลย ค่าพลังหนึ่งก็เน้นไปทางด้านของเกมรับซะมากกว่านะครับเกมรุกก็ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากตำแหน่งที่เขาเล่นได้มี สาม ตำแหน่งครับก็คือปีกซ้ายต่ำ แล้วก็แบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์นะครับแต่ยืนเซนเตอร์จะดีกว่านะครับเพราะค่าพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยนะครับผมโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมาครับเป็นทางด้านของ Star Hinja พา พาโลวิกนะครับผมมาตำแหน่ง Destroyer นะครับค่าพลัง max อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลย ค่าพลังที่แตะ เก้าสิบ ของเขามี สี่ ค่าพลังครับก็คือค่าพลังเกมรับทั้งหมดแล้วก็ค่าพลังความดุดันค่าพลังความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายครับผม เท่าที่ผมดูนะครับค่าพลังอื่นถือว่าไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่นะครับเน้นไปทางด้านของเกมรับกับลูกกลางอากาศซะมากกว่าครับเป็นกองหลังที่ไม่ได้มี speed ที่เร็วหวือหวาครับผม เน้นไปทางด้านของการยืนสกัดบอลลูกกลางอากาศแล้วก็การเข้าปะทะบอลนะครับแต่ถ้าวิ่งตามกองหน้านี่ก็ ไม่ต้องถามครับหลุดแน่นอน ค่าพลังอื่นก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีจนเกินไปครับผมตำแหน่งที่เล่นได้ก็แค่กองหลังตำแหน่งเดียวครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมานะครับเป็นทางด้านของดันโกออตาล่านะครับผมมาตำแหน่ง goal poacher นะครับค่าพลัง max อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ค่าพลังที่แตะ เก้าสิบ ของออตาล่านะครับมีทั้งหมด สอง ค่าพลังคือ speed ต้น speed ปลายค่าพลังอื่นให้มาสูสีถือว่าได้แตะเกือบ เก้าสิบ เลยนะครับผมสำหรับออตาล่านะครับเป็นกองหน้าที่เท่าที่ผมดูนะครับค่าพลังเลี้ยงบอลคล่องครับผมจบสกอร์ได้ดีลูกกลางอากาศมีค่าจำที่เยอะ header เกือบแตะ แปดสิบ ครับ ถือเป็นกองหน้าตัวเล็กที่สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้ดี มี speed ที่เร็ว เตะแรง ยิงคม เลี้ยงบอลคล่อง balance เยอะครับ ทรงตัวได้ดี stamina เยอะ เอ้ยไม่ได้เยอะครับ ขออภัยด้วยน้อยมากๆนะครับผม ตำแหน่งที่เขาเล่นได้นะครับ มีทั้งหมด หก ตำแหน่งครับ ก็คือปีกซ้าย ซ้ายต่ำ แบ็กซ้ายนะครับ ปีกขวา ขวาต่ำ แล้วก็กองหน้านะครับผม ได้ค่าพลังบวกลบ สอง นะครับผม โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นทางด้านของ Magnus Agiloshi นะครับผม มาตำแหน่ง Creative Playmaker นะครับผม ค่าพลัง Max อยู่ที่ เก้าสิบแปด ไม่มีเม็ด boost ครับ ค่าพลังที่แตะ เก้าสิบ ของเขามี สอง ค่าพลังเหมือนออตาร่าครับผม ก็คือค่าพลัง speed ต้น speed ปลาย ค่าพลังหนึ่งการเลี้ยงบอลก็ให้มาเกือบ เก้าสิบ ครับ อยู่ที่ แปดสิบ ปลายๆ คล้ายๆออตาร่าเลยครับ จบสกอร์ดีครับผม เลี้ยงบอลคล่อง speed เร็ว balance เยอะ stamina เท่ากันเลยครับ ค่าพลังโดยรวมนี่แทบจะเหมือนกันหมดเลยครับผม ต่างกันแค่นิดหน่อยเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าค่าพลังเท่านี้ผมว่าก็เก่งมากๆแล้วครับตำแหน่งที่เขาเล่นได้นะครับ มีทั้งหมด สาม ตำแหน่งครับ คือปีกขวา ปีกขวาต่ำ แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ ครับผม ได้ค่าพลังลบบวกลบหนึ่งครับผม โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลย ไปดูตัวสุดท้ายกันเลยครับ ตัวสุดท้ายครับผม เป็นทางด้านของเฟอร์มินโลเปสนะครับผม มาในตำแหน่ง Hole Player ค่าพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับผม มีเม็ด boost Technical บวก สาม ค่าพลังที่แตะ เก้าสิบ ของโลเปสนะครับ มี สอง ค่าพลังก็คือ ball control กับ dribbling ค่าพลังหนึ่งครับผม การจ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวเป็นกองกลางที่จ่ายบอลสั้นโยนบอลยาวได้ดีครับ เลี้ยงบอลได้คล่อง จบสกอร์ได้ดี เตะแรงวิ่งเร็ว balance เยอะ stamina เยอะ เกมรับถือว่าให้มามีได้ดูต่างหน้าครับผม ถือว่าเป็นกองกลางที่เก่งอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เลี้ยงบอลได้คล่อง จ่ายบอลได้ดี จบสกอร์ได้ด้วย ครบเครื่องเลยครับผม ตำแหน่งที่โลเปสเล่นได้นะครับ มี สี่ ตำแหน่งครับ ก็คือปีกซ้ายนะครับ ซ้ายต่ำ กลางรุก แล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผม ได้ค่าพลังบวกลบสองนั่นเองนะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Nong Tlee กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีครับ